Welcome to Sleepy Cloud Podcast.
ชีวิตไม่จำเป็นต้องเติมเต็มไปด้วยเหตุการณ์สำคัญ เพื่อจะมีความหมาย แต่ความหมายที่แท้จริงมันมีอยู่แล้วในทุกๆวัน Perfect Day เนี่ยแสดงให้เห็นว่าการใช้ชีวิตอย่างเนิบช้า แต่ไม่ใช่เฉื่อยชา นับเป็นการใช้ชีวิตอย่างตั้งใจ หรือภาษาพระท่านเรียกว่าครองสตินั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Sleepy Cloud Podcast ผ่านช่องทางของ PSU Broadcast สถานีวิทยุ มอ.หาดใหญ่ พบกับพานิชาปนัยเวศค่ะ กลับมาพบกันนะคะในช่วงเวลากลางคืนก่อนเข้านอนแบบนี้ค่ะ กับ Sleepy Cloud ที่นำเสนอเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับพลังดีๆ แนวคิดดีๆ ไม่ว่าจะเรื่องของการทำงาน การใช้ชีวิต การเรียน หรือแนวทางต่างๆ ในการทำสิ่งบางอย่างอย่างสบายใจค่ะ ก็เข้าสู่ episode ที่ ยี่สิบสอง กันแล้วนะคะ และเรื่องราวของวันนี้จะเป็นการมาชวนสำรวจตัวเองและสำรวจคนรอบข้างกันว่าณตอนเนี้ยสิ่งที่เราเป็นอยู่ สิ่งที่เราได้พบเจอ เรารู้สึกยังไงกันบ้าง แต่ละวันเนี่ยเชื่อว่าหลายๆท่านก็มีบ้างที่เจอทั้งเรื่องดีๆ เรื่องที่อาจจะเป็นพลังลบในชีวิต เรื่องเศร้า เรื่องสมหวัง เรื่องผิดหวัง มันก็เป็นธรรมดาอยู่แล้วใช่ไหมคะ กับการใช้ชีวิตในแต่ละวัน และเป็นเรื่องปกติด้วยที่ทุกคนก็ต้องคาดหวังว่าตัวเองจะต้องเจอแต่สิ่งที่ดีๆ แล้วโดยเฉพาะในเรื่องของการทำงานค่ะ ยุคสมัยที่เปลี่ยนไปเทคโนโลยีที่มีการพัฒนาอย่างรวดเร็วแบบนี้ คนหลากหลายเจเนอเรชันต้องมาอาศัยอยู่ร่วมกัน ทำงานร่วมกัน บางก็ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว บางก็ยังใช้ชีวิตกันไปแบบเนิบๆเรื่อยๆ แต่มันก็ไม่ได้มีอะไรมาเป็นตัวชี้วัดที่ชัดเจนอยู่แล้วว่าเราจะประสบความสำเร็จในช่วงอายุใด แล้วแบบเนี้ยเรียกว่าประสบความสำเร็จจริงหรือเปล่า หรือบางคนแค่ประสบความสำเร็จเพียงหนึ่งอย่างเนี่ยถือว่าเป็นการประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ว แต่หลายๆคนเนี่ยการประสบความสำเร็จของเขาเนี่ยแทบจะทุกเรื่องเลยนะคะที่นำมาเป็นเป้าหมายในการใช้ชีวิต เราสามารถบอกตัวเองได้ว่าเราจะประสบความสำเร็จในเรื่องอะไรบ้าง แล้วเราก็ต้องทำให้ได้ แต่ ไม่ใช่การกดดันตัวเองนะคะ เน้นย้ำกันมาตลอดว่าเราสามารถให้กำลังใจตัวเองได้ บอกตัวเองทบทวนตัวเองได้ เรียนรู้ได้ตลอดเวลา แต่ความกดดันเนี่ยมันมีบ้างอยู่แล้วในชีวิต แต่การที่เรากดดันตัวเองมากจนเกินไป แน่นอนมันจะส่งผลเสียทั้งต่อสุขภาพร่างกายและต่อสุขภาพใจค่ะ เพราะนอกจากร่างกายของเราที่จำเป็นต้องแข็งแรงแล้วนะคะ ในการใช้ชีวิตเนี่ย สุขภาพใจสำคัญสุดๆเลย ถ้าใจเราแข็งแรง ใจเราฟู เราก็จะมีแรงในการทำอะไรต่างๆนานามองอะไรก็จะรู้สึกสบายใจ แต่ไม่ได้จะบอกว่าให้เป็นการมองโลกในแง่ดีทั้งหมดนะคะ การมองโลกในแง่ดีเนี่ยตามชื่อเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันต้องดีถูกไหม แต่บางคนก็เหมือนกับมองโลกในแง่ดี คิดอะไรก็บวกไปหมด แต่กลับกลายเป็นว่าแอบเก็บความรู้สึกลบๆ เก็บความเศร้า เก็บความผิดหวังเอาไว้ในใจ ซึ่งมันไม่ดีเลยค่ะ และจาก episode ที่แล้วก็เคยบอกคุณผู้ฟังไว้ว่า เราควรที่จะอนุญาตให้ตัวเองอะรู้สึกคิดลบได้ รู้สึกเศร้าได้ เสียใจได้ ทุกข์เหงา อะไรก็ตามที่มันอาจจะดูหดหู่บ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่จำเป็นว่าจะต้องไปจมปลักไปคลุกคลีอยู่กับมันตลอดเวลา เราอนุญาตให้ตัวเองรู้สึก เพื่อที่จะเป็นทั้งบทเรียน ให้เราได้จดจำ แล้วแก้ไขว่าจะทำยังไงไม่ให้เรารู้สึกแย่ๆแบบนั้นอีก อย่าเก็บมันเอาไว้ในใจค่ะ บางท่านก็มีวิธีการระบายออกไปนะคะ ไม่ว่าจะระบายกับคนที่เรารู้สึกว่าไว้ใจ กับใครก็ได้ที่เราเล่าไปแล้วมันสบายใจ หรือบางคนก็อาจจะยังไม่สบายใจที่จะไปเล่าให้ใครฟัง เพราะเรื่องบางเรื่องเนี่ยถึงเราจะสนิทกับใครก็ตาม สนิทกันมากๆ รักกันมากๆ แต่เชื่อว่าบางเรื่องก็ยังไม่สามารถเล่าได้ถูกไหมคะ เราก็ต้องลองหาวิธีค่ะในการที่จะระบายความรู้สึกตรงนั้นให้มันเบาที่สุด ไม่ว่าจะการหา แอคทิวิตี้ ในการระบายสิ่งลบๆมันออกไป การหากิจกรรมนอกสถานที่ การปั้นดินเผา การปั้นเซรามิก การระบายสีวาดรูป ทำขนม ทำอาหาร หรือทำอะไรก็ได้ที่ณตอนนั้นให้รู้สึกว่าสบายใจ แล้วมันก็จะเหมือนค่อยๆปลดปล่อยความรู้สึกแย่ๆออกไป แต่ก็ต้องระวังอีกเหมือนเดิมนะคะ ไม่ใช่ว่าจะระบายออกไปอย่างเช่น อ่ะ อยากระบายอารมณ์ แล้วก็ไประบายสีวาดภาพ แล้วก็ไปคาดหวังกับมันอีกว่า วาดไม่สวยเลย ระบายสีไม่สวยเลย แบบนั้นมันก็เหมือนกับยิ่งไปกระทบกระเทือนจิตใจด้วยนะคะว่าโอ้โห อยากจะมาทำกิจกรรมดีๆอ่ะ แต่ทำไมมันรู้สึกเหมือนแย่ลงกว่าเดิม เพราะฉะนั้นการที่เราจะทำอะไรให้มันสบายใจเนี่ย ณ จุดๆนั้นอย่าเพิ่งคาดหวังก่อนว่า มันจะเป็นผลงานที่ออกมาดี มันเป็นสิ่งที่เราถนัดหรือเปล่า ขนาดบางคนเนี่ยวาดรูปสวยมาก ระบายสีสวยมาก แต่ณขนาดนั้นหากว่าใจเรามันรู้สึกทุกข์อยู่ ผลงานที่ออกมาเนี่ย มันอาจจะไม่ได้สวยงามอย่างที่เราเคยวาดไว้ แต่ผลงานตรงนั้นค่ะ มันเหมือนเป็นสิ่งที่อยู่ในใจเรา แล้วเราได้ระบายมันออกมา Sleepy Cloud เคยไปเจอศิลปินท่านหนึ่งค่ะ ที่เคยมาโชว์ผลงานที่ที่เมืองเก่าสงขลานะคะ เขาเป็นศิลปินที่วาดภาพได้สวยงาม ลึกซึ้ง ลึกลับ แต่เขาก็เคยเล่าให้ฟังว่า หลายๆ ครั้งที่รู้สึก แย่ รู้สึกเหมือนหงุดหงิด อารมณ์เสียจากเรื่องเล็กๆน้อยๆในชีวิต เขาก็จะจับปากกาจับพู่กัน มาวาด วาดเป็นอะไรก็ได้ที่รู้สึกว่าระบายมันออกไป ระบายมันออกจากใจให้ได้ ผลงานตรงนั้นน่ะ มันไม่ได้ออกมาเป็นรูปเป็นร่างที่สวยงามหรอกนะคะ มันเป็นศิลปะหนึ่งค่ะที่เหมือนเป็นบทเรียนมาเตือนใจเราว่า ณ ตอนนั้นน่ะ เราเจอสิ่งอะไรที่มันรู้สึกแย่ แล้ว เราโต้ตอบมันยังไง ผลลัพธ์เป็นยังไง อ่ะ มันก็เหมือนเป็นเครื่องเตือนใจเราว่า เนี่ย วันนั้นที่เราเจอเรื่องแบบเนี้ย เราจะทำยังไงเพื่อไม่ให้มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาอีก และหากว่ามันเกิดขึ้นมาแล้ว เราจะรับมือกับมันได้อย่างไงนะคะ และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะ เล็กๆน้อยๆ ที่เป็น แอคทิวิตี้ มาทำให้เราระบายสิ่งที่เรารู้สึกแย่ออกไป และเมื่อตอนต้นได้พูดไปเรื่องของยุคสมัยที่เปลี่ยนไปค่ะ เห็นได้ชัดเจนเลยไม่ว่าจะ การใช้ชีวิตการเรียนการทำงาน และปัจจุบันเนี่ยสังคมการทำงานเนี่ยก็ รวบรวมเอาไว้หลากหลายเจเนอเรชันเลยนะคะ แล้ว เชื่อว่าปัจจุบันเนี่ยสังคมการทำงานหลายๆท่านเนี่ยต้องอยู่ในภาวะของการกดดันตัวเองมากๆด้วย บางคนอาจจะ ไม่มีความสุขจนเกิดภาวะเบิร์นเอาท์ไปเลยก็มี ซึ่งการหมดไฟตรงนี้ค่ะ เราต้องมาเช็คกับตัวเองก่อนว่า เราหมดไฟกับงานจริงๆหรือเปล่า หรือเรารู้สึกหมดไฟกับอะไรกันแน่ แล้วเราจะแก้มันได้ไหม หากว่าเราเลือกที่จะหนีเพื่อให้รู้สึกสบายใจ ไฟหรือแสงสว่างในการที่เราจะใช้ชีวิตให้มันดูแฮปปี้เนี่ย ก็ใช่ว่ามันจะกลับมาส่องสว่างอีกครั้ง เพราะงั้นเราก็เลยต้องมาทบทวนกันค่ะว่าไอ้ภาวะหมดไฟเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงกันแน่ คือมนุษย์ คือมนุษย์ทุกคนค่ะย่อมมีความปรารถนา มีความฝัน และเส้นทางชีวิตที่เป็นของตัวเองใช่ไหมคะ บางคนเนี่ยปรารถนาที่จะเดินทางรอบโลก บางคนฝันว่าอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง หรือบางคนอาจจะเพียงแค่อยากใช้ชีวิตให้เรียบง่ายตามชนบท ซึ่งความปรารถนานี้มันก็แตกต่างกันออกไปตามแต่ละบุคคลนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ขณะที่ความฝันของเรายังเป็นเพียงแค่ความคิดที่ลอยอยู่ในอากาศ แล้วเราก็มัวแต่ได้ยินเสียงความสำเร็จของคนอื่นต่างๆนานารอบตัว แน่นอนว่าความสำเร็จของคนเหล่านั้นย่อมสร้างทั้งแรงกดดันให้เราไม่มากก็น้อย จนต้องย้อนกลับมาถามตัวเองว่า แล้วเส้นทางที่เราเลือกเดินล่ะ จะพาเราไปสู่ความสำเร็จจริงๆหรือเปล่า เชื่อไหมคะว่าคำถามเนี้ยทำให้ผู้คนยอมทิ้งความฝันของตัวเอง เป็นเพียงเพื่อการันตีว่าชีวิตของเราจะประสบความสำเร็จเหมือนกับคนอื่น โดยลืมนึกถึงความต้องการในชีวิตที่แท้จริงของเรา เราเลยต้องมาทบทวนกันค่ะว่าเราเนี่ยกดดันตัวเองจากความสำเร็จของคนอื่นมากเกินไปหรือเปล่า มันจะคุ้มไหมกับการที่เราจะแลกเพียงแค่อยากสำเร็จเหมือนคนอื่นน่ะกับความฝันที่ตัวเองมี และแท้จริงแล้วอะไรคือความสำเร็จสำหรับชีวิตของเรากันแน่ มันจะมีวลีเด็ดของคนช่างฝันหนึ่งค่ะ ที่เขามักจะพูดว่าไม่ลองไม่รู้ อ่ะมันก็จริงนะ ถ้าเราไม่ลองเนี่ยเราก็จะไม่รู้เลยว่าผลลัพธ์ของมันน่ะจะเป็นยังไง ย้อนกลับไปตรงความฝันของเราค่ะ หากว่าเราตอบได้ว่าความฝันและความสำเร็จสำหรับชีวิตของเราเนี่ยคืออะไร เราก็ต้องเริ่มลงมือทำอะไรสักอย่าง เพื่อให้ความฝันเนี่ยเป็นจริง แน่นอนว่าสำหรับบางคนการลงมือทำอะไรสักอย่าง เพื่อความฝัน มันเป็นเรื่องที่ง่าย แต่สำหรับอีกหลายคนค่ะ ความฝันที่ห่างไกลจากชีวิตจริง อาจทำให้พวกเขารู้สึกท้อแท้ จนไม่กล้าลงมือทำอะไรเลย โห อันนี้จริงมากๆเลยนะคะ บางคนเนี่ยฝันแบบฝันไกล ฝันยิ่งใหญ่เลย แต่ในความเป็นจริงเนี่ย ปัจจุบันสภาวะปัจจุบันของเราเนี่ย มันอาจจะดูยากหน่อยที่เราจะทำให้ฝันของเราเป็นจริง จนทำให้เรากดดันตัวเองมากเกินไป หรือบางคนไม่ได้กดดันเลย แต่ก็ทิ้งความฝันไปซะเล่นๆ เพราะคิดว่ามันน่าจะยาก มันก็ได้แค่ฝัน อะไรแบบนี้ แต่ไม่ว่าความฝันของเราจะห่างไกลชีวิตจริงมากแค่ไหน หากว่าไม่ลองพยายามทำอย่างสุดความสามารถ เราก็จะไม่มีทางรู้เลยว่าความฝันที่ดูห่างไกลออกไปเนี่ยจะเป็นจริงได้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นค่ะ เมื่อพบความฝันและความสำเร็จสำหรับชีวิตแล้ว ก็ขอให้สู้เพื่อความฝันอย่างสุดความสามารถ และแม้ว่าจะพบเจอกับอุปสรรคมากมาย หรือความล้มเหลว ที่จะสานฝันให้เป็นจริง ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง เราจะได้อะไรกลับมาจากการลงมือทำบางสิ่งบางอย่าง ก็ขอให้ภูมิใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น ความฝันเนี่ยไม่ได้มีเพียงแค่ครั้งเดียวนะคะ บางครั้งเราอาจจะรู้สึกว่าเราเนี่ยพยายามทำทุกวิถีทางอย่างสุดความสามารถแล้ว เพื่อให้ความฝันของเรากลายเป็นจริง แต่ทำไมเราถึงยังไม่ประสบความสำเร็จ เนี่ยแหละคือโลกแห่งความเป็นจริง ที่ความสำเร็จแล้วความล้มเหลวเนี่ยเป็นของคู่กันเลย ไม่ใช่ว่าทุกคนเนี่ยจะสามารถทำความฝันให้กลายเป็นจริงได้ โดยเฉพาะเมื่อเราฝันแล้วถูกจำกัดด้วยสิ่งบางอย่าง มันก็อาจจะยากขึ้นไปอีกด้วยข้อจำกัดเหล่านั้นนะคะ แต่ก็ยังมีแต่อีกนะ เราสามารถใช้ชีวิตโดยไม่มีความฝันแล้วเป้าหมายในชีวิตได้หรือเปล่า อย่างที่เราเข้าใจว่าความปรารถนา ความฝันและเส้นทางชีวิตเป็นสิ่งสำคัญสำหรับมนุษย์อย่างเราในการขับเคลื่อนชีวิตให้ก้าวไปข้างหน้า แต่หากเราไม่รู้เลยว่า นิยามของสิ่งเหล่านั้นสำหรับชีวิตคืออะไร จะสามารถดำรงชีวิตต่อไปอย่างมั่นคงได้หรือเปล่า คำตอบก็คือได้ค่ะ การที่มนุษย์ค้นพบความปรารถนา ความฝันและเส้นทางชีวิตเป็นเรื่องที่ดีแต่ไม่ได้หมายความว่ามนุษย์จะขาดสิ่งเหล่านี้ในชีวิตไม่ได้ บางคนเนี่ยใช้ชีวิตโดยปราศจากความฝันเนี่ยเกือบทั้งชีวิตก็มีนะ กว่าจะค้นพบว่าเป้าหมายที่แท้จริงอ่ะมันคืออะไร หรือบางคนอาจจะไม่เคยค้นพบเลยก็มี แต่พวกเขาอ่ะก็ยังสามารถใช้ชีวิตไปได้อย่างมีความสุขเหมือนคนทั่วไป เพียงแค่ว่าเขาไม่ได้ยึดติดกับอะไรเลยอะค่ะมันแสดงให้เห็นว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องกดดันตัวเอง ให้มีความฝันที่ยิ่งใหญ่เหมือนคนอื่นๆ ถ้าไม่ค้นพบสิ่งนั้นในชีวิตจริงๆอ่ะ บางครั้งเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม เราอาจจะพบเองก็ได้นะ สิ่งที่เราตามหาหรือสิ่งที่เรายังไม่ค้นพบเนี่ย เพียงแค่ได้ใช้ชีวิตในแต่ละวันให้มีความสุข ก็พอแล้วที่จะทำให้ชีวิตมีคุณค่า อันนี้อ่านไปเนี่ยมันก็มองได้ทั้งสองแง่นะคะ มันก็ต้องดูเบสของชีวิตเราก่อนด้วยว่า หากณตอนเนี้ยเรายังคงมีหนี้สิน เรายังคงมีเรื่องราวมีภาระอะไรต่างๆนานา แต่หากว่ายังคงใช้ชีวิตไปแบบเรื่อยๆ ไม่คิดที่จะหาอะไรมาเติมเต็มเพื่อที่จะลดภาระลดหนี้สินกำจัดมันออกไป เพื่อที่จะใช้ชีวิตให้มีความสุขมากขึ้น มันก็อาจจะเกิดความเครียดขึ้นมากกว่าเดิมในอนาคตด้วยนะคะ เราก็ต้องดูก่อนด้วยว่าพื้นฐานเดิมในชีวิตของเราเนี่ยมันเป็นยังไง โอเค ถ้าเกิดว่าชีวิตเราตอนเนี้ยมันดีอยู่แล้ว มีบ้าน มีที่ดิน มีครอบครัว มีหมา มีแมว มีต้นไม้ที่เรารู้สึกว่าสบายใจ แบบเนี้ยเราสามารถใช้ชีวิตไปได้เรื่อยๆ อย่างมีความสุขก็ได้ เราอาจจะค้นพบความฝันเมื่อไหร่ก็ได้ อันนี้ไม่แปลก แต่หากว่าณปัจจุบันเนี่ย สิ่งที่เราเป็นอยู่กับสิ่งที่เรากำลังทำมันเพื่อแค่ใช้ชีวิตไปวันๆเนี่ย เราก็ต้องทบทวนกันสักนิดหนึ่ง เพื่อการที่เราจะไม่กลับมาทำร้ายตัวเอง และเมื่อพูดถึงความสุขเนี่ย บางคนอาจจะมองว่าความสุขคือการที่ไม่มีภาระไม่มีอะไรก็ได้มากดดันในชีวิต แต่จริงๆแล้วเราสามารถทำให้ตัวเองเนี่ยมีความสุขก่อนที่จะทำอะไรบางอย่าง อย่างที่เคยเน้นย้ำกันไปค่ะว่าสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิตหนึ่งเนี่ยมันอาจจะทำให้เรามีความสุขได้มากๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นแค่การมองท้องฟ้าแล้วจินตนาการ การป้อนขนมแมวจร การได้ดูละคร หรือภาพยนตร์ที่ชื่นชอบ การได้กินของอร่อย หรืออะไรก็ได้ค่ะที่เล็กๆน้อยๆในรอบตัวเรา ไม่จำเป็นต้องลงทุนอะไรมากมาย อะไรก็ได้ที่สร้างได้ง่ายๆ เรียกได้ว่าเป็น perfect days เลยก็ได้ เพราะวันที่ดีเนี่ย คือวันที่เราได้ใช้ชีวิตในแบบของตัวเองค่ะ อันนี้ก็เหมือนย้อนกลับไปอีกนิดนึงกับพารากราฟที่แล้วที่เราพูดถึงเรื่องของการใช้ชีวิตให้ตัวเองมีความสุข หากว่าณตอนเนี้ยเรากำลังแบกรับอะไรอยู่ แล้วเรารู้สึกว่าจะต้องทำยังไง ให้สิ่งที่เราแบกรับอยู่เนี่ยมันเบาลง บางครั้งเราก็อาจจะมัวแต่มองหาคำตอบ มัวแต่หาวิธีการ มัวแต่กดดันตัวเองมากเกินไปอีก มันก็ไม่ดีอีกเหมือนกันนะคะ เราควรที่จะอนุญาตให้ตัวเองได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในแบบของตัวเราเองบ้าง ด้วยความสุขเล็กๆน้อยๆ ง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนอะไรมากมาย เพื่อที่จะเติมเต็มชีวิตของเรา Sleepy Cloud ไปเจอข้อมูลหนึ่งนะคะจากเว็บไซต์ ไทยพับลิกา ที่พูดถึง Perfect Day ในชีวิต ใช้ชีวิตในความเรียบง่ายบนโลกที่เร่งรีบค่ะ เขาได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับภาพยนตร์ญี่ปุ่นเรื่องของ Perfect Days ผู้กำกับชาวเยอรมัน ที่นำเสนอปรัชญาการใช้ชีวิตที่สวนทางกับกระแสนิยม ผ่านตัวละครอย่างฮิรายามะ ชายผู้ทำงานเป็นคนทำความสะอาดห้องน้ำสาธารณะในโตเกียวค่ะ ชีวิตของฮิรายามะเนี่ยดูเรียบง่ายจนแทบไร้สีสันในสายตาคนอื่น แต่ความเรียบง่ายนี้กลับซ่อนความลึกซึ้งที่สะท้อนแนวคิดการใช้ชีวิตแบบเซนค่ะ Perfect Day เนี่ยแสดงให้เห็นว่าการใช้ชีวิตอย่างเนิบช้า แต่ไม่ใช่เฉื่อยชา นับเป็นการใช้ชีวิตอย่างตั้งใจ หรือภาษาพระท่านเรียกว่า ครองสตินั่นเองค่ะ ฮิรายามะเนี่ยไม่ได้เร่งรีบหรือแสวงหาความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ เขามีความสุขกับกิจวัตรประจำวันที่ดูแสนจะธรรมดา อย่างเช่น การทำความสะอาดห้องน้ำ การฟังเพลงโปรด ถ่ายภาพต้นไม้ และอ่านหนังสือ เห็นได้ชัดเจนว่าชีวิตไม่จำเป็นต้องเติมเต็มไปด้วยเหตุการณ์สำคัญเพื่อจะมีความหมาย แต่ความหมายที่แท้จริง มันมีอยู่แล้วในทุกๆวัน โอ้โห ประโยคนี้ช่างดีมากๆเลยนะคะ ดีสำหรับทุกคนเลยจริงๆ เพราะบางคนเนี่ยก็อาจจะคิดว่าจะต้องมีเหตุการณ์อะไรสำคัญขึ้นมา แล้วมันจะรู้สึกว่าชีวิตดูมีความหมาย เหตุการณ์บางอย่างนี่มันดี มันดูมีความหมายมากๆ แต่จริงๆแล้วทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราเนี่ย มีความหมายและมีคุณค่าอยู่เสมอค่ะ มากันที่ประโยคเล็กน้อย แต่งดงาม อันนี้ก็เป็นแก่นของปรัชญาชีวิตวาบิซาบิที่เคยฝากเอาไว้ใน episode ก่อนๆนะคะ ที่เป็นการมองเห็นความงามในความไม่สมบูรณ์แบบ ความไม่จีรังและความธรรมดา ซึ่งปรัชญานี้เนี่ยเป็นการเตือนให้เราหยุดมองหาความสมบูรณ์แบบ หรือความสุขแบบฉาบฉวย แล้วหันกลับมามองความงามที่มีอยู่รอบตัวในปัจจุบันค่ะ ประโยคนี้สอดคล้องกับคุณฮิรายามะนะคะว่าไม่ได้ยึดติดกับตัวตนที่โดดเดี่ยว หรือพยายามพิสูจน์คุณค่าของตัวเอง แต่คุณฮิรายามะเนี่ยได้ยอมรับบทบาทที่สังคมมองว่าต่ำต้อย แต่เขาก็ยังมีความสุขกับการทำหน้าที่นั้นด้วยความตั้งใจและภูมิใจ และเน้นย้ำว่าความถ่อมตนนี้จะทำให้คุณฮิรายามะได้ใช้ชีวิตสอดคล้องกับธรรมชาติของชีวิตที่ไม่ต้องดิ้นรนเพื่อการยอมรับ ความถ่อมตนไม่ใช่แค่การทำให้ตัวเองดูเล็กลง แต่คือการรู้จักว่าตัวเองเนี่ยเป็นเพียงอนูเล็กๆของจักรวาลค่ะ ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้มีฉากที่ใหญ่โตหรือว่าเรื่องราวที่ซับซ้อนอะไรขนาดนั้น แต่เป็นความเรียบง่ายของ Perfect Days ที่สร้างความประทับใจอย่างลึกซึ้งให้กับผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ก็เป็นอีกภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่แนะนำเลยค่ะ ทำให้เราเนี่ยได้มองเห็นการใช้ชีวิตในความเรียบง่ายบนโลกที่เร่งรีบนะคะ เพื่อเป็นการเน้นย้ำว่าเราควรให้ความสำคัญกับสิ่งที่เราเป็นอยู่ และชื่นชมความงดงามในความไม่สมบูรณ์แบบของชีวิตค่ะ และ Sleepy Cloud วันนี้ก็เป็นการเล่าแบบเรียบง่ายนะคะ เป็นการนำสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นรอบตัวเนี่ยมาทบทวนกัน เพราะแต่ละคนเนี่ยก็ต่างเจอปัญหาที่แตกต่างกันออกไป ต่างมีความฝันความปรารถนาที่แตกต่างกัน แต่ทุกอย่างที่เราปรารถนากันเนี่ยมันมีคุณค่ามากๆ และหากว่าอยากจะทำให้ความปรารถนานั้นสมปรารถนาสมหวังอย่างที่ตั้งใจเอาไว้ ก็ลองลงมือทำดูก่อนนะคะ แล้วไม่ว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไง ย้ำว่าเราต้องภูมิใจกับมันค่ะ หากว่าผิดหวังก็ไม่เป็นไร เริ่มต้นใหม่ได้ รู้สึกกับมันได้ว่า โห แย่จัง รู้สึกผิดหวัง รู้สึกเศร้า รู้สึกโกรธ แต่อย่าไปจมปลักกับมันนานๆนะคะ ลุกขึ้นมาให้เร็วที่สุด เราก็จะมีความสุขได้เร็วมากขึ้นเท่านั้นค่ะ และในการใช้ชีวิตทุกๆวันเนี่ย อยากให้ลองมองตัวเองในกระจก แล้วยิ้มให้กับตัวเองเยอะๆ เมื่อเราเห็นใบหน้าที่เรารู้สึกว่าตัวเองสดใสและมีความสุข มันเหมือนเป็นพลังใจดีๆ ให้เราเนี่ยตั้งใจใช้ชีวิตต่อไปอย่างมีความสุขค่ะ ให้กำลังใจตัวเองเยอะๆ ใจดีกับตัวเองเยอะๆนะคะ และสำหรับคืนนี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่าน นอนหลับฝันดี คิดถึงแต่สิ่งดีๆ สิ่งที่เราอยากจะเจอในวันพรุ่งนี้ ลองวางสิ่งที่เรากำลังแบกรับอยู่ในหัวลงก่อน วันนี้ผ่านไปแล้ว พรุ่งนี้ค่อยลองหาวิธีการแก้ไขกันใหม่ หาวิธีที่จะเติมเต็มชีวิตของเราให้มีความสุขกันใหม่ได้นะคะ และ Sleepy Cloud ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่าน สมหวังกับสิ่งที่ปรารถนานะคะ คืนนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
Have a good night. Bye PSU Broadcast.